สถานการณ์ระดับโลกเป็นยังไงนะครับ มี 2 ภาพเกิดขึ้นคู่ขนานกันภาพที่ 1 ก็คือ สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะวิกฤตหนักหน่วงขึ้นนะครับ จริงๆสหรัฐอเมริกาเผชิญปัญหาโควิด หลังจากประเทศอื่น เพราะฉะนั้นควรจะสกัดการแก้ปัญหาโควิด จากประเทศอื่นได้ดีกว่าประเทศต่างๆ ในภูมิภาคนี้ แต่ตอนนี้เห็นร่องรอยของอเมริกาแล้วเผชิญความล้มเหลวนะครับ ยอดการเสียชีวิตของคนสหรัฐเอง พุ่งพรวดอย่างไม่หยุดยั้งมาตรการต่างๆ ที่จะแก้ไขปัญหายังถูกตั้งคำถามว่าไม่มีความคืบหน้าทั้งที่ตอนแรกๆเหมือนจะมีความคืบหน้าก็ตามนะครับ ล่าสุดจำนวนผู้เสียชีวิต ถือว่าพุ่งไปค่อนข้างมากนะครับ สถานการณ์ในอเมริกาในเวลานี้นะครับ นิวยอร์กนะครับแทบจะกลายเป็นเมืองร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพของเมืองนิวยอร์กกลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว ไม่มีคนแล้วสภาพนักท่องเที่ยวที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้ไม่มีให้เห็นแล้วในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างประหลาดนะครับ ไม่ค่อยมีใครเห็นนิวยอร์กหรือว่าวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเมืองหลวงสำคัญของอเมริกากลายเป็นเมืองซึ่งไม่มีคนเลยแบบนี้นะครับ มีภาพคลิปของคนไทยบางคนนะครับ ซึ่งถ่ายทอดทาง Facebook Live เป็นคนไทยในอเมริกานะครับ ขับรถไปกลางถนนนะครับ ท้องถนนทั้งถนนนั้นมืดสนิทไม่มีรถยนต์แม้แต่คันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นภาพซึ่งเกิดขึ้นในอเมริกานะครับ อเมริกาตอนนี้ถึงขั้นที่ใครซึ่งเคยโจมตีประเทศไทยว่าเฮ้ยขาดแคลนหน้ากากอนามัยทำไมรัฐบาลบริหารห่วยจังเลยนะครับ อเมริกาตอนนี้เผชิญปัญหาขาดแคลนหน้ากากอนามัยแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CNN Bloomberg หรือว่า NPR ของสหรัฐอเมริการายงานข่าวหนึ่งคล้ายๆกันนั่นคือภาพการขาดแคลนหน้ากากอนามัยของอเมริกาสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วหลายต่อหลายกรณีนั้นเกิดเหตุการณ์ที่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนั้นต้องมาทำหน้ากากอนามัยด้วยตัวเองแล้วนะครับ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆจาก ร้านสะดวกซื้อนะครับ DIY ในอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นอเมริกาตอนนี้นะครับปัญหาหนักถึงขั้นต้องทำหน้ากากอนามัยเองแล้วนะครับ น่าจะหนักกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไป จีนเป็นยังไงบ้างจีนซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของการระบาดของไวรัสโควิดนั้นตอนนี้สถานการณ์ดูจะดีขึ้นนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกในประวัติศาสตร์การเกิดการระบาดไวรัสโควิดของมนุษยชาตินะครับ นั่นก็คือเป็นวันแรกที่จีนนั้น ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยนะครับ เป็นศูนย์อย่างสิ้นเชิงไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่เกิดขึ้นแล้วในประเทศจีนไม่ว่าจะในอู่ฮั่นหูเป่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อู่ฮั่นและหูเป่ยนะครับ ตัวเลขคนตายยังเพิ่มอยู่แต่ถือว่าเพิ่มต่ำลงมาก เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่จีนถือว่าดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเป็นบทเรียนนะครับว่าไวรัสโควิดเมื่อเกิดอย่างหนักหน่วงรุนแรงจนต้องปิดเมืองได้ หากบริหารจัดการอย่างถูกต้องสถานการณ์ต่างๆ ก็สามารถจะคลี่คลายได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนคล้ายๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในไต้หวันและเกาหลีใต้นะครับ ไต้หวันคนเคยประเมินว่าจะเจอไวรัสโควิดหนักแต่ไต้หวันมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ มีผู้นำประเทศที่เก่งจนกระทั่งล่าสุดนั้น เมื่อผู้นำไต้หวันเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเกิดการขาดแคลนหน้ากากนั้น ไต้หวันเสนอส่งหน้ากากอนามัยไปช่วยอเมริกานะครับ สัปดาห์ละ 100,000 ชิ้นนะครับแล้วก็บอกว่าอเมริกาขอให้อเมริกาสต็อกชุดสำหรับป้องกันไวรัสไว้สัก 300,000 ชิ้น ถ้าเกิดไวรัสเกิดระบาดในไต้หวันนั้น ขอให้อเมริกามาช่วยไต้หวันบ้างแล้วกันนะครับแต่โดยเบื้องต้นก็คือไต้หวันแข็งแกร่งฟื้นแล้วจนสามารถส่งหน้ากากอนามัยไปช่วยอเมริกาได้นะครับเกาหลีใต้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งสิงคโปร์นั้นมีสัญญาณหลายอย่างที่ดีขึ้น สิงคโปร์เจอการระบาดของไวรัสหนักการเร่งตรวจประชาชนอย่างกว้างขวางนั้นทำให้สิงคโปร์วันจันทร์นี้จะอนุญาตให้โรงเรียนกลับมาเปิดเรียนใหม่แล้วเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความคืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญของสิงคโปร์นะครับประเทศซึ่งใกล้ๆไทยนะครับเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสหนักหน่วงแต่ตรวจหนักไล่ตรวจประชาชนทุกคนล่าสุดมีรายงานด้วยซ้ำไปนะครับว่ารัฐบาลสิงคโปร์จะแจกน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้ประชาชนตามบ้านแล้วนะครับสิงคโปร์กำลังจะกลับมาเปิดเรียนตามปกติแล้วนะครับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นมีสัญญาณที่ดีขึ้นแต่กรณีเกาหลีใต้อาจจะมีสัญญาณเชิงลบนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือมีโอกาสที่เกิดการกลับมาแพร่ระบาดของไวรัสโควิดที่เกาหลีใต้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การแพร่ระบาดนั้นก็ยังไม่มีร่องรอยว่าจะแพร่ระบาดใหญ่โตขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังเห็นการฟื้นตัวของเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งที่จีนเองนะครับซึ่งทั้งหมดมาจากมาตรการคล้ายๆกันคือหนึ่งก็คือปิดประเทศหรือคุมการเข้าออกอย่างเข้มงวดนะครับมาตรการที่2คือมีการตรวจประชาชนอย่างดุดันอย่างหนักหน่วงไม่ปล่อยให้ตารางนิ้วเดียวผ่านไปโดยที่ไม่มีการตรวจสอบจากประชาชนแม้กระทั่งใกล้ๆไทยเองนะครับกัมพูชาเองนั้นสมเด็จฮุนเซนนะครับได้ชื่อว่าเป็นผู้นำที่เป็น hard man เข้มแข็งพลเอกประยุทธ์ก็พยายามจะทำตัวเป็น hard man เข้มแข็งนั้นผู้นำสมเด็จฮุนเซนนั้นก็ประกาศปิดชายแดนด้านกัมพูชากับเวียดนามไปเรียบร้อยแล้วคุมเข้มขนาดรถขนสินค้าจากเวียดนามก็ไม่ให้เข้ากัมพูชานะครับจอดได้แค่ที่ชายแดนกัมพูชาแล้วส่งของข้ามแดนช้าๆกันเข้ามาเพราะฉะนั้นก็คือความเข้มข้นในการปิดชายแดนอีกลักษณะหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าเรื่องสถานการณ์การเมืองคุณศิระเจนจาคะถูกผู้ช่วยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปบันทึกประจำวันเรื่องพยายามฆ่าแล้วครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น